ขึ้นนะฮะยืนขึ้นครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะ ร้องให้ลั่นสนั่นฮอและสะเทือนไปถึงทั่วทั้งประเทศเลยนะครับและผมก็เชื่อว่าพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สดของเราในระบบซูมทุกจังหวัด 76 จังหวัดนะครับก็คงจะพร้อมแล้วเช่นกันครับ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วท่านรัฐมนตรีพร้อมนะคะ
โอเคครับ พังงาเราพร้อมนะพังงาเนาะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านกล่าวคำกติพจน์ค่ะ
ดินดี ผลผลิตดี ดินดี สุขภาพดี ดินดี มิตรภาพดี ดินดี สิ่งแวดล้อมดี เราจะเป็นพี่น้อง และครอบครัวเดียวกันตลอดไป เย้
บอกไม้บอกมือให้กันเลยครับ
ไลฟ์สดทั่วประเทศนะครับ
มองกล้องนี้นะครับกล้อง
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะคะ การกล่าวคติพจน์ครั้งนี้นะคะก็เป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจนะคะเป็นการให้คำมั่นสัญญานะคะ
ให้คำมั่นสัญญาในการที่ว่าพวกเราจะช่วยกันดูแลทรัพยากรดินของประเทศให้อุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัยสืบไปนั่นเอง
นะครับเชิญพี่ฟ้าครับ
โอเคเชิญทุกท่านนั่งประจำที่อีกนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินพังงานะครับวันนี้ก็รับเกียรติเป็นวิทยากรนะครับ พิธีกรเนาะตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้ง
กำหนดการ
รายละเอียดกำหนดการเนาะ
ละเอียดนะครับ
ครับหลังจากที่เราเสร็จส่วนกลางแล้วเนี่ยนะครับ จากนี้ไปนะครับก็จะเป็นช่วง กิจกรรม งดเผา
นะครับ งดเผาตัวนี้ก็เป็นเทรนอยู่นะครับเรื่องการเผานะครับก็เดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมเรื่องการลดเผาลดโลกร้อนนะครับ
ครับผมซึ่งตรงนี้เราจะเชิญทางผอ.นะครับ
ครับ
มาร่วม
หลังจากนั้นนะครับอีกอย่างนะครับช่วงบ่ายนะครับจะเพิ่งรีบกลับนะครับเพราะว่าจะมีรางวัล พิเศษนะครับจะมอบรางวัลพิเศษให้นะครับสำหรับ ท่านที่ร่วมอยู่ในงานนะครับกติกาคือต้องอยู่ในบริเวณงานนะครับตลอดนะครับ ในช่วงของตอนบ่ายนะครับ
หลังจากกิจกรรมงดเผาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพักรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ แล้วก็หลังจากช่วงบ่ายก็จะเป็นกิจกรรม อบรมเนาะ อิสวิตนะครับหมอดินตรวจดินดีแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับแจกรางวัลนะครับสถานการณ์ของพวกเราทุกคนนะครับ ก็ทานข้าวเสร็จก็มารวมกันตรงนี้นะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยครับเราจะเข้าสู่
ครับ
ช่วงงดเผาก่อนเนาะหยุดเผานะครับ
ครับผม
ลดมลพิษก่อนนะครับผมก็วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจาก ท่านหัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับได้มาร่วมกิจกรรมด้วยในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการนะครับมีอะไรจะชี้แจงก่อนนะครับ
ทุกท่านนะครับ ครับก็ ครับเรียนท่าน เกษตรกรจังหวัดพังงานะครับ ท่านมัครวาน อภิชาติครับ ท่านเกษตรจังหวัดท่านอำนวยแออุดมครับ ท่านประมงจังหวัดท่านสุนิติ จิรวงศ์ ครับก็ท่าน ปศุสัตว์จังหวัดครับท่าน จิตศักดิ์ครับแล้วก็ท่านปศุสัตว์ท่าน ปฏิรูปที่ดินท่านยุพา ราชจินดาครับแล้วก็หมอดินอาสาครับ ท่านสุทัศน์กาลสังครับเป็นหมอดินอาสาประจำจังหวัดนะครับแล้วก็หมอดินอาสาประจำอำเภอตำบลหมู่บ้านทุกท่านนะครับผู้มีเกียรติรวมทั้งผู้มีเกียรตินะครับ ผู้สื่อข่าว นะครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ พี่น้องครอบครัวหมอดินอาสานะครับได้มาร่วมกันนะครับ ที่จะจัดงานเนื่องในวันหมอดินอาสาในวันนี้นะครับ ดินดีผลผลิตดีนะครับดินดีสุขภาพดี ดินดี สิ่งแวดล้อมดีนะครับและก็เราจะเป็นพี่น้องด้วยกันตลอดไปนะครับ นอกจากเราจะมีกิจกรรมในเรื่องของ กิจกรรมของหมอดินอาสาแล้วนะครับวันนี้นะครับ เราอยู่ในช่วงของ ภาวะที่ทุกคนพบเจอกันนะครับพังงาอาจจะไม่เดือดร้อนกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนที่จังหวัดอื่นภาคกลางนะครับก็เดือดร้อนกันมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดพังงานะครับระดับผู้บริหารระดับจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยมานะครับว่า ในช่วงหน้าแล้งนะครับเราก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของ หมอกควันต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเกิดจาก การกระทำของ ต่างๆหรือว่าเกิดจากโดยเฉพาะ การเผานะครับในพื้นที่การเกษตรหรือเผาเศษหญ้าเศษฟางต่างๆนะครับซึ่งจะให้เกิดในเรื่องของหมอกพิษฝุ่นพันต่างๆนะครับแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยมาโดย หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะครับในส่วนของสังกัดกระทรวงเกษตรกรวันนี้นะครับก็จะนำสารของทางผู้ว่ามา ว่ามาประชาสัมพันธ์มารณรงค์ให้ผ่านไปทางหมอดินอาสานะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเรา ที่จะไปบอก พี่น้องของเราว่าทำยังไง ให้ลดในเรื่องของการเผาเศษหญ้า เศษฟาง ใบไม้นะครับก็นำมาใช้วิชาของพัฒนาที่ดินคือนำมาทำปุ๋ยหมักนะครับหรือว่าสับกลบลงไปในดินนะครับสุดท้ายก็จะได้เป็นเรื่องของการ เพิ่มผลผลิตนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนนี้นะครับ ก็เรียนเชิญท่านเกษตรกรจังหวัดนะครับซึ่ง จะได้ มากล่าวในเรื่องของการรณรงค์ที่จะงดเผาในส่วนของจังหวัดพังงา ให้พี่น้อง หมอดินอาสานะครับได้รับทราบและก็ได้นำไปปฏิบัติและก็ไปนำไป บอกกล่าวให้พี่น้องทางบ้านได้นำไปใช้ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านเกษตรกรจังหวัดครับ ท่านมักกรวานอภิชาติครับ
เป็นอะไรเกษตรกรนะ <laughs> ครับ ก็เรียนท่านผอสถานีพัฒนาที่ดิน ท่านเกษตรจังหวัด ประมงจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดสปกจังหวัด นะครับ ประธานหมอดินอาสา และหมอดินอาสาทุกท่านครับ สบายดีบ่ นะครับ ก็ทางผอให้มาพูดเกี่ยวกับสารก่อนที่เราจะพูดเรื่องของสารจากจังหวัดหรือว่าจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อกี้เราได้รับฟังวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ใครจำได้มั้งครับเมื่อกี้ เกี่ยวกับ หมอดินอาสาเขาพูดเกี่ยวเรื่องอะไรบ้างอ่ะ มีรางวัลไหมเนี่ยมีรางวัลไหม <laughs> นะครับก็หมอดินอาสานะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอาสาสมัครส่วนหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สังกัดนะครับอยู่ภายใต้สถานีพัฒนาที่ดินซึ่งทั้งประเทศเรามีค่อนข้างเยอะนะครับมีค่อนข้างเยอะมีทุกหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะจังหวัดพังงาของเราเนี่ยคือเรามีอยู่ประมาณ329นะครับหมู่ รายนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่มากพอสมควร ถ้าเกิดอาสาเหล่านี้นะครับสามารถที่จะนำสิ่งดีๆนะครับจากองค์ความรู้ที่เรามีไปใช้ในพื้นที่ก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ของเราได้เพราะว่าสถานีพัฒนาที่ดินนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับดิน ถ้าดินดีผลผลิตยังไงครับ ถ้าดินดี ถ้าดินดี ใช้มอตโต้ของเขาเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเกษตรเราสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของ ดิน ถ้าดินเราดีทุกอย่างดีหมดนะครับยางพาราเกิดปัญหาเพราะอะไรครับ เพราะ ผู้คนมองไปที่เชื้อราแต่ความจริงแล้วเกิดจาก ดิน ดินไม่ดีทำให้ต้นยางไม่แข็งแรงเมื่อต้นยางไม่แข็งแรงทำให้เกิดโรค ถูกต้องไหมครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับก็ผมก็อยากฝากเรื่องของหมอดินก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเรื่องของการเผานะครับอยากให้พี่น้องอาสาสมัครทุกท่านนะครับ ได้ใช้องค์ความรู้ของท่านไปใช้ประโยชน์ให้เกิดกับตัว เราเองก่อน เมื่อเราเกิดจากตัวเราได้เราก็สามารถที่ขยายไปสู่พี่น้อง ข้างเคียงของเราได้เช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับ คนไทย นิสัยของคนไทยคือชอบอะไรครับ ชอบ ตาม อะไรสำเร็จทำตามไหม ตามทุเรียนแพงพาการปลูก และทุเรียนกำลังมีปัญหาทำยังไงต่อ <laughs> นะครับ ท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับภาคการเกษตรเรามีทุกภาคส่วนที่คอยดูแลพวกท่าน ท่านเป็นอาสาด้านดินก็จริงแต่ท่านก็เป็นอาสาหลายๆคนใส่หมวกหลาย ใบเป็นอาสาของปศุสัตว์ก็มีเป็นอาสาภาคเกษตรก็มีเป็นอาสาของประมงก็มีเป็นอาสาของปดก็มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นใช้องค์ความรู้ของท่านนะครับไปทำให้ตัวเอง ดีเมื่อตัวเองดีแล้ว คนก็จะตามเรา นะครับ นี่คือเรื่องของหมอดินนะครับ เรื่องหนึ่งนะครับที่ทางผอ.ให้ผมขึ้นมาพูดคือเรื่องของสารเกี่ยวกับการเผา ทำให้ดินดีไหมครับ ดีไหม ดินดีเหรอดีไหมครับ เผาทำให้ดินเสีย นะครับทำให้ดินแข็ง นะครับเมื่อดินแข็งจุลินทรีย์ต่างๆที่มีอยู่ในดินก็จะ ตาย เมื่อจุลินทรีย์ตายดินมันจะดีไหม ไม่ดีทำไมเขาถึงรณรงค์ให้เผากลบเขาเรียกไถกลบ เพราะอะไรครับเพื่อเพิ่ม จุลินทรีย์ในดินถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้พวกเรานะครับได้รณรงค์นะครับว่าเราต้องงดเผา ให้ได้ เริ่มที่ใครครับ ตัวเรา ถ้าเราไม่เผา คนข้างเคียงเราสามารถที่จะไปบอกเขาว่าอย่า เผา เมื่อทุกคนไม่เผาเหตุ เรื่องของการเผาจะเกิดไหมครับ ก็ไม่เกิดสารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สารจากนายกรัฐมนตรีสารจากจังหวัดพังงา ต้องการบอกให้พวกท่านทราบว่า ถ้าใครเผา หนึ่ง ถ้าพิสูจน์แล้วว่าท่านผิดเผาจริง สิ่งแรกที่ท่านจะได้คืออะไรครับ ถูกจับ ประเด็นแรก ประเด็นที่สอง ท่านจะถูกระงับการได้รับสนับสนุนทุกอย่างจากภาครัฐทุกภาคส่วนเป็นระยะเวลาอย่างน้อย2 ปี เอาไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเผาอีกไหมครับ จำไว้นะครับ เขายึดที่ตัวบุคคลท่านจะไปเผาที่ใดไปเผาในแปลงใดไปเผาในสวนใดก็ไม่เกี่ยว ถ้าระบุว่าเป็นตัวบุคคลใดบุคคลนั้นก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับ การสนับสนุนจากภาครัฐอีกต่อไปอย่างน้อย2 ปีเอาไหมครับ เพราะฉะนั้น ทำได้ไหมครับว่าเราจะร่วมมือได้ไหมครับ มือเลยครับทำ ขอบคุณมากครับก็ขอเพียงแค่นี้ครับ
ทุกคนก็สวมหมวกหลายใบนะครับ เป็นอกมบ้างนะครับ เป็นปศุสัตว์อาสาบ้างนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ดูแลอกมอยู่ครับคือท่านเกษตรจังหวัดนะครับขอเชิญ พี่อำนวยเอวโดมครับ
ครับสวัสดีครับ ให้พูดเรื่องอะไร นะครับเห็นเมื่อกี้ท่านกสก็ได้พูดทั้งหมดแล้วนะครับผมนั่งฟังเมื่อกี้ผมเครียดเลยนะ เอาอย่างนี้ครับก็ในฐานะที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในเรื่องของรณรงค์ของ ในเรื่องของการเผานะครับก็เอาเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ว่า เนื่องมาจากเราได้ยินคำว่า PM 2.5 ใช่ไหมครับ PM 2.5 เนี่ยมันเป็นฝุ่นที่ มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของ คนในเมืองใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าค่าฝุ่นนะครับก็เป็นมาตรการที่ทาง รัฐบาลนะครับก็ให้ทุกภาคส่วน ได้มารณรงค์ในเรื่องของการหยุดเผานะครับถามว่าจังหวัดพังงาเราเนี่ย มันมีส่วนที่จะทำให้เกิดมลพิษในเรื่องของ 2.5 มากน้อยแค่ไหน ก็เรียนพวกเราอย่างนี้ว่า มลพิษในเรื่องของ PM 2.5 นี่มันก็เกิดจาก การเผานี่แหละ นะครับแต่เผาอะไรบ้างอันแรกเลยก็เกิดจากการเผา จากเครื่องยนต์ นะครับที่มีมลพิษเยอะก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับรถอะไรต่างๆที่ในเมืองใหญ่ๆเกิดการสันดาปแล้วก็เกิดมลพิษการเผาของโรงงานอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็การเผาภาคการเกษตรนะครับภาคการเกษตรเนี่ยที่เกี่ยวข้องเยอะๆที่สุดก็คือในเรื่องของการเผาในด้านภาคกลาง ภาคกลางมีการทำนาข้าวก็สั่งต่างๆที่รณรงค์ให้ไถกลบต่างๆเพื่อความรวดเร็วก็เกิดการเผาเพื่อที่ได้ไถแล้วก็ทำในรอบต่อไป อ้อยเนี่ยถ้ามันตัด โดยที่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรใครเคยไปดูอ้อยนะครับอ้อยเวลาตัดมันต้องมีลอกกาบลอกอะไรแล้วก็มันจะช้า ผมก็ลัดขั้นตอนถ้าเผาปั๊บเนี่ยเมื่อก่อนนี้มันส่งโรงงานได้24ชั่วโมง ลัดคิวได้ แต่ตอนนี้ก็พอเผาปั๊บเกิดมลพิษ เป็นพิษขึ้นมานะครับเขาก็มีมาตรการว่า ทุกโรงงาน มีโรงงานปิดไปแล้วด้วยทุกโรงงานถ้าเกิดการเผา อ้อยเนี่ยอ้อยเผาเนี่ยทุกโรงงานจะไม่รับซื้อ นะครับถ้าโรงงานรับซื้อ นะครับถ้าตามข่าวนี้ก็ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ปิดโรงงานอ้อยที่รับซื้อไปแล้วทาง1โรงหรือ2โรงนี่คือมาตรการทางกฎหมาย นะครับ วกกลับมาที่เราของจังหวัดพังงาแล้วกัน นะครับมาตรการตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าต้องรณรงค์ทุกภาคส่วน นะครับทางมหาดไทยก็ทางผู้ว่าการจังหวัดทางนายอำเภอทางปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับทางสาธารณสุข ซึ่งถือกฎหมายในเรื่องของการบังคับใช้ในเรื่องของ การเผา นะครับ กฎหมายบอกว่าสร้างความรำคาญเดือดร้อน นะครับเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นะครับไม่ได้บอกว่าสร้างให้อากาศมลพิษอะไรต่างๆสร้างความรำคาญเดือดร้อนนะครับตรงนี้ ในเมื่อเขามีการรณรงค์ก็ประกาศใช้ทางผู้ว่าก็ขอความร่วมมือว่า งดเผา ทุกชนิดนะครับท่านจะเผาหญ้าไอ้พลาสติก ยางรถยนต์หรืออะไรต่างๆภาคการเกษตร คนที่ขึ้นทะเบียน กับการยางเพื่อ ที่จะ เขาเรียกสงเคราะห์การทำสวนยางนี่ 10,000 กว่าไร่นะครับ ใน 10,000 กว่าไร่เนี่ย โค่นยางเก่า รากยางเศษอะไรต่างๆนี่สุดท้ายแล้วก็มากองรวมแล้วก็เผา อันนี้ไม่ได้ ถ้าจะเกี่ยวข้องนะอันนี้ไม่ได้แน่นอน ท่านบอกไม่เป็นไรเกษตรเขามองไม่เห็นหรอก นะครับ เราจะลิงก์กับดาวเทียมของจิตด้า ท่านเผาปั๊บเกิดจุดความร้อนมาจะมีคนไปเยี่ยมท่าน นะครับต้องไป เขาจะบอกพิกัดเลยอยู่ที่ไหนอะไรต่างๆเยี่ยมครั้งแรกคงไม่ได้ไปอะไรมากมายหรอก นะครับไปตักเตือนไปบอกเอ้ยขอความร่วมมือนะครับอย่าหยุดเผาต่างๆนะครับตรงนี้ก็มาตรการตั้งแต่วันที่17มกราคมจนถึง31พฤษภา นะครับไปตักเตือนแล้ว ท่านไม่เป็นไร เราวิถีปฏิบัติเราเป็นอย่างนี้ นะครับเราก็ไม่เป็นไรก็มาตรการ ทางด้านกระทรวงเกษตรอย่างที่ท่านกสนำเรียนว่า นะครับตั้งแต่1มิถุนายน68จนถึง1มิถุนายน69นะครับ2ปีเนี่ยถ้าท่านจะเข้าร่วมโครงการของภาคการเกษตรเนี่ยท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติเนี่ยเกิดฝนลงฝนแรงหรืออะไรเขาประกาศภัยท่านได้เหมือนเดิมนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับผมเชื่อว่าทางพี่น้อง ภาคการเกษตรของจังหวัดพังงาก็ ตระหนักและรับรู้นะครับก็ประชาสัมพันธ์ด้วยก็แล้วกันนะครับว่า เราให้ความร่วมมือกับ ส่วนของทุกภาคส่วนในเรื่องของการรณรงค์หยุดเผานะครับเราไม่เผาเรามาแปลอย่างอื่นมาทำปุ๋ยหมักมาทำไก่ไถกบตอซังอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับที่อยากจะขอความร่วมมือกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็อยากหมอดินอาสาซึ่งหลายท่านก็เป็นอกม.นะครับก็ขอรณรงค์ด้วยคนนะครับว่าในส่วนของ หยุดเผานะครับหยุดเผาจนถึง31พฤษภาตามมาตรการกฎหมายแต่ถ้าไม่เผาตลอดไปก็จะเป็นทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นนะครับในภาพรวมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีครับพี่น้องหมอดินอาสาของจังหวัดพังงาทุกท่านนะครับกับผม สุนิติจิรวงศ์สวัสดิ์นะครับประมงจังหวัดพังงานะครับ คำว่าประมงบางท่านอาจจะมองว่าไม่เกี่ยวกับการเผานะครับ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับ
ถ้าถือตามหลักของดินน้ำลมไฟนะครับ ในของการมีชีวิตเรื่องการทำการเกษตรนะครับ ดินนี่แน่นอนนะครับ ตรงตัวอยู่แล้วน้ำก็ตรง แต่ลมเนี่ยก็มาแปร ปรับสักนิดหนึ่งลมก็คืออากาศนะครับออกซิเจนนั่นเองครับที่จะใช้ในการเลี้ยงสัตว์น้ำนี่ก็ต้องใช้อากาศใช้ออกซิเจนทำให้อากาศเคลื่อนไหวน้ำเคลื่อนไหวนะครับ ไฟนี่ก็มาแปลสักนิดหนึ่งว่าแดดทำไมถึงว่าแดด ทุกอย่างต้องมีแดดนะครับนี่ดินแล้วก็ต่ออยู่ได้นะครับ ถ้าไม่มีแดดหรือไม่มีดินนี่ก็ไม่มีน้ำนี่ก็จะทำอะไร ไม่ได้นะครับ ในส่วนของการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ดินก็เกี่ยวในแง่การ เป็นที่ขังน้ำนะครับ เกี่ยวโดยตรงเลยกับการเลี้ยงสัตว์น้ำหนึ่งต้องมีดินเพื่อจะขังน้ำไว้สอง คุณภาพดินนะครับ คุณภาพดินถ้าว่าคุณภาพดินไม่ดี มันก็ไหลออกมาในน้ำนะครับเช่นว่าถ้าดินเป็นกรดก็ทำให้น้ำเป็นกรดนะครับ แล้วก็เลี้ยงสัตว์น้ำไม่ได้นะครับ ถ้าดินมีปุ๋ยดี มีปุ๋ยมีอาหารสัตว์น้ำถ้าน้ำใสกับปลาก็ไม่ใหญ่กับน้ำต้องมีสีเขียวนะครับ ในส่วนของ การเผานะครับ กรมประมงก็มี นโยบายรับนโยบายเรื่องนี้มาเหมือนกันก็คือ แทนที่จะเราเผาก็คือไปทำสามารถเอาไป ทำปุ๋ยหมักคือไปสร้างอาหารปลาได้นะครับในบ่อนะครับ ไปกันจะเอาฟางเอาซังไปกันเป็นมุมขอกทำเป็นเขาเรียกว่าแซนด์วิชนะครับคำว่าแซนด์วิชก็คือใส่ ซังใส่ได้ลงสลับโดยมูลสัตว์ขี้วัว ขี้ไก่นะครับ แล้วก็ทำเป็นชั้นๆสลับไปสลับมา ก็เกิดเป็นอาหารธรรมชาติของสัตว์น้ำได้เหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม ทุกหน่วยงานครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ วิภาราชจินดานะคะปฏิรูปที่ดินจังหวัดพังงาค่ะ ก็ในส่วนของพังงา ที่ดินสปกในส่วนของพังงานะคะ ก็ต้อง บอกว่าเรามีทั้งพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอนะคะ 200,000 กว่าไร่ ซึ่งหนีไม่พ้นแน่นอนในเรื่องของการต้องหยุดเผาตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ซึ่งในส่วนของสปกเองเนี่ยเราก็มีคำสั่งแล้วก็มีมาตรการนะคะ ถ้าเราพบจุดความร้อนหรือได้รับการแจ้งในเรื่องของ จุดความร้อนขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราก็จะมีประกาศแจ้งเตือนในมาตรการนะคะ มีหนังสือแจ้งเตือนเกษตรกรเราก่อน ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ถ้ามี การเกิดจุดความร้อนขึ้นมาอีกเนี่ยค่ะ ก็จะ มีหนังสือแจ้งเตือนฉบับที่ 2 และส่งรายชื่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้งดรับเรื่องการช่วยเหลือต่างๆ ยกเว้นภัยธรรมชาตินะคะ อันดับที่ 3 ยังพบอีกว่ายังกระทำความผิดอยู่อีกก็มาตรการขั้นเด็ดขาดก็คือสั่งให้สิ้นสิทธิ์ ของสปกนะคะ คือจะเอาเข้ากรรมการระดับจังหวัดในการพิจารณานะคะ ก็คืออยากจะขอความร่วมมือทุกท่าน ท่านหมอดินอาสาทุกท่านนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ ไปยังพี่น้อง ในส่วนพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบนะคะก็คงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
เรียนหัวหน้าส่วนกระทรวงเกษตรทุกคนนะครับ แรงตายว่านะ <laughs> ที่แรกคนทุกทายบอกว่าปศุสัตว์เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องหน่อยนะครับกับเรื่องของการเผาของเราใช้ที่ดินเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าของปศุสัตว์ที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของฟางข้าวนะครับ เราก็จะรณรงค์ให้อัด เป็นอาหารวัวนะครับฟางอัดแต่งเนี่ยแพงมากนะครับถ้าส่งมาที่จังหวัดพังงาเนี่ยก้อนหนึ่ง80 บาท เพราะฉะนั้น ที่เราทำหน้าทำรายข้าว รายดอกข้ารายข้าวแล้วเนี่ยฟางเนี่ยสามารถเก็บ มาเป็นอาหารสัตว์ได้อันนี้ ลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับในเรื่องของอาหารสัตว์นะครับ ส่วนเรื่องของ การ ลด PM 2.5 เนี่ย ผมในมุมมองของผมทำได้อย่างเดียวครับก็คือ ต้องได้ความร่วมมือร่วมใจ ไม่สามารถทำด้วยวิธีอื่นได้เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาเนี่ยต้องร่วมมือร่วมใจนะครับที่จะไม่ทำให้เกิด PM 2.5 ที่จริง ในมุมมองผมเนี่ย PM 2.5 เนี่ยอาจจะ เขามองที่เรื่องการเผาอย่างเดียวแต่ว่ามันอาจจะมีหลายปัจจัยนะครับที่จะทำให้เกิดไม่ว่าเรื่องของโรงงานเอง ไม่ว่าจะเรื่องของ ไฟเผาที่ข้างทางนี่ครับ ขี้บุหรี่ที่โยนไปข้างทางนี่ก็ เป็นบ่อเป็นแหล่งที่เกิดได้เพราะฉะนั้นเราต้องพอเราเห็นปุ๊บเราต้องรีบแจ้งนะครับแจ้งไปที่ ผู้ที่เกี่ยวข้องแจ้งไปที่เกษตรก็ได้นะครับ พอเกษตรเนี่ยเขารับผิดชอบเรื่องการเผาอยู่ด้วยนะครับอันนี้คือ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยรักที่จะทำให้อากาศบริสุทธิ์นะครับสำหรับบริษัทก็คงแค่นี้นะครับในส่วนเกี่ยวข้องก็คงจะ เรื่องกฎหมายในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ ทำได้ ไม่สามารถทำให้มันลด PM 2.5ได้ ข้อสุดท้ายก็คือความร่วมมือร่วมใจครับขอบคุณครับ
นะครับหลังจากนี้ก็ นะครับหมอดินทุกท่านนะครับเตรียมตัวนะครับ
เดี๋ยวเราจะชูมือนะครับ โอเคภาพชูมือพร้อมกันครับขวาครับโอเค
ชูมือนะครับอย่าทิ่มตานะ
โอเคครับ พร้อมนะครับหนึ่งสอง เย้
เย่พร้อมกันครับ1 2 3
เย้ โอเค
ท่านที่อยู่บริเวณงานตรงนี้นะครับถ้าท่านกลับไปแล้วก็เราขอสละสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องอยู่ร่วมกับเราต่อนะครับผม แล้วก็มีบูธด้วยครับพี่ฟ้าครับ
จากกระบี่
ท่านใดสนใจเรื่องของสินค้านะครับก็เดิน อุดหนุนได้ตามบูธนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะครับ
เหลือแค่ตอนที่เป็นหลงไอ้ผม
ของดินนะครับ นำเสนอให้ท่าน นะครับจำหน่ายอยู่ตรงนี้นะครับมี ต้นกล้าของพริกมะเขือ นะครับแล้วก็ดินปลูกนะครับมาจำหน่ายอยู่นะครับฝั่งโน้นนะครับ ที่ยังไม่ add ไลน์นะครับเดี๋ยวก็เชิญเข้ากลุ่มกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับทุกท่านเข้ามาในกลุ่ม นะครับของสำนักงานพัฒนาที่ดินได้นะครับ
ก็จะมี ประกวดร้องเพลงเนาะ
ใช่ครับใช่ครับมีรางวัลพิเศษครับรางวัลพิเศษ ก็ตัวแทนแต่ละอำเภอนะครับเดี๋ยวก็ขอเชิญนะครับ
โปรโมทนะครับ อาหารสินค้าตอนนี้ เชิญได้นะครับที่เวทีเนาะตอนนี้สินค้าที่ท่านนำมา มีของไทยที่เหลือ สินค้า ราคาต่ำกว่าทุนนะครับของเรา เขาให้ทุกวัน ก็ได้มานำเสนอถึงที่เลยนะครับเดี๋ยวเราทานอาหารแล้วก็จะได้ชิมผัก เราจะได้ด้วยนะครับก็ สนับสนุนด้วยนะครับ
มันจะชุ่มคอ มีต้นมาเลยใช่ไหม มีต้นมาเลย
1 2 3
เอามากิโลนี่วันนี้
วันนี้เอามา
มีเม็ดดีไหม
มีมั่ง
มีเยอะ
ผมอุดหนุนไปแล้ว10 โล เมื่อเช้าเอาไปรางวัลที่เด็ด
ให้ผมดูใหม่จะมีเม็ดดีด้วย
อนุมัติหลักการเดี๋ยวค่อยไปคุยกันละเอียดกัน
1 2 3
จะเรียกใช่ ของจากกรแต่นี่ของ อันนี้ของผม วันก่อนผมให้นี้ไปปั๊บ พอแจกปั๊บ หัวหน้าอันนี้ซื้อกล่องนี้เพิ่มอีก30 บาท
กลองไงกลองไง
ขายดีขายได้ไหม
เทคนิคของโอที
ขายดี
เขาอยู่ไหนนี่ กุระบุรี กุระบุรี
อร่อยค่ะ อันนี้ไข่ปู
ซื้อไข่ปูนะ2 แพ็คนี่ค่ะ ชิมแล้วอร่อย อันนี้ก็รสเด็ดรสเด็ดทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง อันนี้ก็รสจัด ไข่ปลาแห้งค่ะรสจัด
แต่นี่มันเละแล้ว มันไม่น่าจะเลยพอมันนะเดี๋ยวพอเราแกะได้แกะดีนะแต่นี่ผมแกะ นี่ นี่จะนำรับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับพันธุ์อะไร
พันธุ์ทวาย
เป็นอะไรเป็นจำปาดะ
ก็ยังตัก
อายุกี่ปีครับถึงจะเป็นลูกถ้าปลูกแล้ว
2 ปี
2 ปีเป็นลูก
ครับผม
เป็นทั้งปี
ครับ